กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันกับแอดวิไลนะครับเสามืดกัน นะครับ มื้อนี้นะครับเป็นมื้อวัน นะครับขึ้น15ค่ำเดือน3ก็คือวันมาฆบูชานะครับคุณพ่อคุณแม่ ถือว่าเป็นวันสำคัญ ของชาวพุทธเฮานะครับขึ้น15ค่ำเดือน3ครับมื้อนี้กิจกรรมทางหมู่บ้านแอดวิไลครับมี นะครับบุญข้าวจี่นะครับก็คือวันเพ็ญเดือน3นะครับประจำทุกปีนะครับจะเป็นบุญข้าวจี่ นะครับแล้วก็วันมาฆบูชานะครับถือว่าเป็นวันสำคัญสากลโลกนะครับ มื้อนี้ก็ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ตื่นแต่ดึก ลุกแต่เช้านะครับ มาหนึ่งเข่า เพื่อไปทำบุญ ที่วัดกัน นะครับจะได้ก็ขอให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้บุญได้กุศลกันหลายๆนะครับ มื้อนี้ทั้งแม่บ้านแอดวิไลกับแอดวิไลครับกรีดยางพึ่งเขามานะครับกะ มื้อนี้ก็จะไปวัดคือกันนะครับไปทำบุญข้าวจี่ หรือว่าวันมาฆบูชานะครับมื้อนี้ ขึ้น15ค่ำเดือน3นะครับ ก็คงจะเป็นวันสุดท้ายนะครับงานนมัสการ งานกราบนมัสการองค์พระธาตุพนม ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับคงเป็นวันสุดท้าย ของงานกราบนมัสการพระธาตุพนมนะครับเป็นงานประจำปี นะครับ ครับมาเช้านี้นะครับหลังจากแอดวิไลได้ปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับ เลขวิ่งล่างเม็ดเดียว นะครับของซองโชคมงคล หรือว่าซองจากมหาชัยนะครับ เช้านี้แอดวิไลจะ เอาตัวเลขแนวทางครับของซองโชคมงคลมาฝากเป็นชุดบน ครับเมื่อวานนี้แอดวิไลปล่อยไปชุดล่างนะครับแอดวิไลลืมลง91นะครับ91เดี๋ยวแอดวิไลจะลงให้ในคลิปชุดบนนะครับ เมื่อวานนี้จับให้ FC บ่เบิดนะครับสำหรับชุดล่าง สุดจับคู่ของซองโชคมงคลนะครับ คุณพ่อคุณแม่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังแรงใจนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศ ช่วงเช้าๆตอนนี้ก็ตีห้ากว่านิดๆนะครับ กลับมาจากกรีดยางนะครับเอาตัวเลขมาฝากกันแต่เช้า คุณพ่อคุณแม่ช่วงพูดคุยกันอยู่นี่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น แอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางครับ เป็นชุดบนของซองโชคมงคล วิ่งเม็ดเดียวนะครับจับคูมาให้2คู จะเป็นตัวใดนั่นเตรียมสมุดปากกาไว้เลยนะครับ ครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ ของซองโชคมงคลชุดบนนะครับ ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบ่นะครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน ครับเข้ามาเบิ่งนำกันครับตัวเลขแนวทางนะครับเป็นบนนะครับบนอย่างเดียว นะครับไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ ชุดล่างปล่อยไปแล้วนะครับ แต่ว่าแอดวิไลจับบ่ให้เบิดเดี๋ยวแอดวิไลจะลงให้เบิ่งในชุดนี้เลย นะครับ ก็เอาง่ายๆคือจะลงให้ใหม่นะครับคุณพ่อคุณแม่ จะลงให้ใหม่ นะครับ นี่นะครับ คือแอดวิไลจับให้บ่เบิดนะครับคุณพ่อคุณแม่ ล่าง9เม็ดเดียว นะครับแอดวิไลลืมลง91นะครับคุณพ่อคุณแม่นี่คือเพิ่มเติมด้วยคุณพ่อคุณแม่ครับ91นี่คือเพิ่มเติมนะครับ ลืมจับให้ FC เบิดทุกตัวนะครับ91นะครับ นี่คือซองโชคมงคลล่างอย่างเดียว ที่แอดวิไลปล่อยไป ช่วงแรงว่านนี้นะครับ ติดตามกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่มเติม91นะครับคุณพ่อคุณแม่เพิ่มเติม91สำหรับชุดล่างนะครับ หวังว่า FC คุณพ่อคุณแม่ คือจะเข้าใจนะครับเพิ่มเติมให้แล้วนะครับ91นะครับ ลงให้วันที่11นะครับก็คือช่วงแรกเมื่อวานนี้เอง เสาร์นี้มาพบมาเจอกัน จะเป็น ชุด บนนะครับเป็นบน เอามาเบิ่งกัน ครับบนอย่างเดียว เป็นบนนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี เพิ่มเติมให้แล้วนะครับ91นะครับสำหรับชุดล่างของซองโชคมงคล คือซองมหาไสเดิมนะครับ เปลี่ยนเป็นโชคมงคลนะครับ คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับ สำหรับซอง โชคมงคลชุดบนนะครับได้มาที่ วิ่งมาที่5เม็ดเดียวนะครับ5เม็ดเดียว5เม็ดเดียว จับคู่ครับ2คู่เน้นๆนะครับคุณพ่อคุณแม่2คู่เน้นๆคือ 58 51นะครับ58 กับ 51 นะครับ แคปหน้าจอกันเลย นี่คือบนอย่างเดียวนะครับ เบิ้งให้ดี ครับวันนี้แอดวิไลลงไห้เศร้าของวันที่ 12 นะครับ ลงให้วันที่ 12ชุดลางลงไห้แรงเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 11มื้อนี้วันที่ 12 เป็นวันมาฆบูชา นะครับ เป็นวันสำคัญของ พี่น้องชาวพุทธเฮาละกะทั้งบ้านแอดวิไลครับนี่มีบุญเขาจี งานประจำปีนะครับให้แคปหน้าจอทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับ ให้แคปหน้าจอทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับ เสียงแม่บ้านเพิ่นหดดอกไม้เด้อ FC แม่บ้านเพิ่นหดดอกไม้มื้อนี้เพิ่น หดแต่เช้าสงสัยกินยาพิษเม็ดนะครับแม่บ้าน
ไปวัด
สิไปวัดบ่ เพิ่นสิไปวัด กีเข่า เป็นบุญข้าวจีด้วยครับมื้อนี้ เป็นวันมาฆบูชาด้วยคุณพ่อคุณแม่นะครับ สะดวกวัดใดก็ไปตามอัธยาศัยครับทำบุญกัน มื้อนี้เป็นวัน ขึ้น15ค่ำเดือน3นะครับ ขึ้น15ค่ำเดือน3เอาจะได้ก็ขอให้เป็นวันโชควันลาภของคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ ฝากแชร์ออกไปเยอะๆนะครับคลิปนี้ฝากแชร์ออกไป ให้ FC ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกันซองมงคล ซองโชคมงคลนะครับให้เบิ่งทั้งบนทั้งล่างเลยให้แคปหน้าจอทั้งบนทั้งล่าง นะครับ ล่างวิ่ง9เม็ดเดียวบน5เม็ดเดียว58 51นะครับ ถือว่าคลิปนี้แอดวิไลเอามาให้เบิ่ง ทั้งบนทั้งล่างนะครับของซองโชคมงคล หรือว่า ซองมหาชัยเดิมนะครับเปลี่ยนชื่อนะครับ สุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปขอไปจิบน้ำอุ่นสักแก้วก่อนนะครับ รู้สึกว่าเสลดจะติดคอนิดหนึ่ง อายุดีไม่แห้งครับสุขๆมันๆลำรวย ในวันเพ็ญ ขึ้น15ค่ำเดือน3วันมาฆบูชา สุขๆรวยๆกันสุขุสุขคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ